สวัสดีครับ ผมนาย Piyabut T. พรหมมา วันนี้จะมานำเสนอสื่อนวัตกรรมเสามหัศจรรย์พัฒนาทักษะพื้นฐานกีฬาเซปักตะกร้อ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา จุดประสงค์ในการสร้างสื่อนวัตกรรมชิ้นนี้นะครับ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะพื้นฐานกีฬาเซปักตะกร้อที่ดีขึ้น สอง เพื่อให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์รายวิชาพละศึกษาที่ดีขึ้น วัสดุอุปกรณ์ในการผลิตสื่อนวัตกรรม หนึ่ง เหล็กกล่องขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า นิ้ว สอง ไม้อัด สาม ล้อเลื่อนจำนวนสี่ล้อ ห้า เหล็กกลมขนาดห้าหุน หก กรวย เจ็ด สว่าน แปด น็อต เก้า ลูกตะกร้อ
การใช้สื่อนวัตกรรมเสามหัศจรรย์พัฒนาทักษะกีฬาเซปักตะกร้อ เริ่มด้วยนะครับการ เตะลูกด้วยข้างเท้าด้านใน อันดับแรกนะครับเราจะปรับระดับความสูงนะครับให้เหมาะกับตนเองนะครับเมื่อเราปรับระดับได้แล้วนะครับเราก็เริ่มปฏิบัติการเดาะลูกด้วยข้างเท้าด้านใน เสามหัศจรรย์นะครับจะช่วยให้ผู้เรียนมี ทักษะพื้นฐานการเดาะลูกด้วยข้างเท้าด้านในที่ดีขึ้น ต่อไปนะครับเป็นการเดาะลูกหรือว่าการเตะลูกด้วยหลังเท้านะครับ เราก็จะปฏิบัติ เหมือนกันนะครับการเดาะลูกด้วยข้างเท้าด้านในก็คือปรับระดับนะครับให้เหมาะสมกับตนเองก่อนนะครับเมื่อปรับระดับที่เหมาะสมกับตนเองได้แล้วนะครับเราก็มา ปฏิบัติทักษะการเตะลูกด้วยข้างเท้าด้านใน เสามหัศจรรย์ พัฒนาทักษะกีฬาพื้นฐานเซปักตะกร้อ จะช่วยให้ผู้เรียนมีทักษะการเตะลูกด้วยหลังเท้าที่ดีขึ้น ต่อไปเป็นทักษะการเล่นลูกด้วยเข่า เหมือนกันนะครับเราจะปรับระดับให้เหมาะสมกับตนเอง เมื่อได้ระดับที่เหมาะสมกับตนเองแล้ว เราก็มาปฏิบัติทักษะการเดาะลูกด้วยเข่า เรียนจะปฏิบัติด้วยหนึ่งข้างหรือสองข้างก็ได้ เสามหัศจรรย์พัฒนาทักษะกีฬาพื้นฐานเซปักตะกร้อจะช่วยให้ผู้เรียนมีทักษะการเล่นลูกด้วยเข่าที่ดีขึ้น ต่อไปเป็นทักษะพื้นฐาน ในการเล่นลูกด้วยศีรษะ อันดับแรกนะครับเราก็จะมาปรับระดับความสูงของลูกเซปักตะกร้อนะครับให้ได้ระดับนะครับโดยที่ลูกตะกร้อนะครับต้องเลยไปหูของเราขึ้นไปนิดเดียวนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาปฏิบัตินะครับการ เล่นลูกด้วยศีรษะนะครับ การปฏิบัตินะครับเราก็จะใช้ตัวของเรานะครับเข้าไปใต้ลูกตะกร้อนะครับแล้วก็ ให้ ศีรษะนะครับเวลาปฏิบัตินะครับให้ ศีรษะบริเวณหน้าผากนะครับสัมผัสกับลูกตะกร้อดังตัวอย่างนะครับ เดาะหนึ่งครั้งนะครับจับลูกให้นิ่งก่อนนะครับ เดาะหนึ่งครั้งแล้วก็จับลูกนะครับหนึ่งครั้งจับลูก หนึ่งครั้งจับลูก